สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน หลายๆคนนะคะเรียกร้องมาอยากให้จอยทำคลิปการออกกำลังกายแบบยืน แล้วก็เน้นลดหน้าท้องนะคะ วันนี้ค่ะจัดมาให้แล้วค่ะ 17 นาทีนะคะ วันนี้ง่ายๆค่ะ ไม่มีอุปกรณ์ด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ไม่กระโดดค่ะ ไปเริ่มท่าแรกเป็น side bend กันนะคะ เอี้ยวตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ รูดมือมานะคะ ให้ติดกับตัวด้านข้างของขาของเราค่ะ เอี้ยวตัวมาเราจะรู้สึกตึงที่เอวของเราทางด้านข้างนะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ไปจนครบเวลาเลยค่ะท่าละ 45 วินาที พักสั้นๆ 15 วินาทีนะคะเพื่อนๆ รับรองว่าทำเสร็จแล้วนะคะ ท่านี้เพื่อนๆจะ feel ที่กล้ามเนื้อหน้าท้องเลย สำหรับท่าถัดไปค่ะ ให้เราทำ side reach ค่ะ เราจะเอี้ยวตัวไปทางด้านข้างค่ะ พร้อมกันกับเปิดมือของเราออกไปทางด้านข้างด้วยนะคะ ท่านี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะง่ายนะคะ แต่ว่าจะอยากให้เพื่อนๆโฟกัสเกร็งกล้ามเนื้อหน้าท้องเอาไว้ตลอดตอนทำนะ ถัดมาท่า side crunch ให้เราเอี้ยวตัวของเรายกขาขึ้นมาเอาศอกมาชนกับเข่าทำสลับกันไปซ้ายขวา เพื่อนๆจะ feel ตรงที่กล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างหรือว่าเอว พยายามยกขาขึ้นมาสูงๆ โดยที่ไม่ยักคอแล้วก็ไม่ยกแขนขึ้นมาช่วย พยายามให้มือของเราเนี่ยประคองไว้ที่หลังใบหู ถัดมา front toe touch ให้เรายกขามาแตะนะคะ แล้วก็เอามือเอื้อมมาแตะถ้ากัดใครถึงที่ข้อเท้าหรือว่าปลายเท้าแตะได้เลย คีย์ของท่านี้ก็คือเราจะงอตัวเพื่อบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องของเราให้มีการ flexion นะคะ เพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อตรงนี้เนี่ยได้ทำงานมากขึ้น ยกขึ้นมาแตะหายใจออก ยกลงไปหายใจเข้าค่ะ สำหรับท่า knee to elbow นะคะ เป็นท่าที่ดีท่าหนึ่งเลยค่ะบริหารกล้ามเนื้อเอวหรือว่า oblique กันต่อ แล้วก็ยังได้กล้ามเนื้อหน้าท้องตรงกลางด้วยค่ะ พยายามยกให้เข่าเนี่ยมาชนกับข้อศอกฝั่งตรงข้ามนะ ออกแรงบิดเยอะๆเลย ในท่า reach under นะคะ ให้เพื่อนๆงอตัวมากๆนะ อย่างที่บอกค่ะว่าการเล่นหน้าท้องท่ายืนนะคะ เราไม่จำเป็นต้องทำเร็ว แต่ว่าเราจะเน้นโฟกัสค่ะ เรายกขาซ้ายขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เอื้อมมือเนี่ยไปแตะด้านล่างค่ะ เดี๋ยวสลับมาทำอีกฝั่งหนึ่งนะ ตอนที่ทำอยากให้ทุกคนเกร็งหน้าท้องเอาไว้ตลอดนะคะ สู้ๆนะคะทุกคน เราใกล้มาถึงครึ่งทางแล้วนะ ในท่า reach down ค่ะ เราจะถอยเท้าซ้ายไปทางข้างหลังค่ะ แล้วขาขวาของเราเนี่ยจะอยู่ด้านหน้านะคะ ให้เราเอื้อมนะคะ มือทางขวานะคะ เลื่อนลงมา เพื่อนๆจะตาของเราเนี่ยจะมองไปที่ตามองฟ้าไปเลยค่ะ ท่านี้จะเน้นกล้ามเนื้อหน้าท้องทางด้านข้างค่ะ ให้เราถลายมือลงมา เอื้อมลงมานะคะ ถึงข้อเท้าเลย เดี๋ยวสลับนะคะ ขาซ้ายมาอยู่ทางด้านหน้าบ้าง ถัดมาท่า wood chop ค่ะ จะอยากให้ขาของเราเนี่ยบิดตามมือไปด้วยนะคะ ออกแรงหมุนนะคะ ตัวไปทางฝั่งตรงข้ามของขาค่ะ ท่านี้เนี่ยอาศัยในเรื่องของการ rotational หรือว่าการหมุนตัวเข้าช่วยนะคะ ออกแรงบิดไปทางด้านฝั่งตรงข้าม แล้วก็สลับมาทำอีกข้างหนึ่งค่ะ สำหรับท่า ab crunch ค่ะ ให้เพื่อนๆยกเข่าขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยมาแตะกับเข่า เพื่อนๆสามารถที่จะทำเร็วๆได้นะคะท่านี้ เดี๋ยวสลับมาทำอีกข้างนึงนะ ยกขาซ้ายขึ้นมารัวๆเลยค่ะ แตะขึ้นไวขึ้นลงขึ้นลงค่ะ 45 วินาทีอยู่ตรงนี้นะคะ อีกไม่กี่ท่าจะจบแล้วนะเพื่อนๆ ท่า side bend เป็นท่าออกกำลังกายที่เพื่อนๆสามารถทำได้ง่ายมากค่ะ ท่านี้จะเน้นบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องเลยนะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีการถือดัมเบลนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มแรงต้านได้มากยิ่งขึ้น การฝึก side bend นะคะ เราควรที่จะทำช้าๆ แล้วก็โฟกัสค่ะ ท่านี้เนี่ยฮิตมากจริงๆ เพราะว่าช่วยลดเอวสำหรับผู้หญิงได้เลยนะ ท่า squat knee to elbow ให้เราย่อตัวลงมา squat ไว้ค่ะ แล้วพอเราขึ้นมาเนี่ย ให้เราเอาศอกเนี่ยมาชนกับแขนด้วย พยายามรักษาไหล่กับสะโพกเนี่ยให้อยู่ในแนวตรงเสมอ ไม่โยนหน้าหลังไม่บิด สำหรับท่า side crunch ให้เราเตะขาออกไปทางด้านข้างนะคะ แล้วเราก็จะเอามือของเราเนี่ยมาเอื้อมแตะที่ข้อเท้าค่ะ movement ของอันนี้คือทำช้าๆ โฟกัสดีๆ เกร็งกล้ามเนื้อด้านข้างลำตัว อย่ายกสะโพกไปด้านตรงข้ามเหมือนเต้นแอโรบิกนะ มันจะไม่เกิดการบริหารเลยค่ะ สำหรับสาวๆที่อยากเอวคอดนะคะ อยากได้ผลท่าแบบนี้นะคะ ทุกวันได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถที่จะทำควบคู่ไปกับการเล่นคาร์ดิโอแล้วก็เวทเทรนนิ่งทั่วร่างกายได้เลยนะคะ ออกกำลังกายง่ายๆค่ะทำได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ลดห่วงยางรอบเอว ช่วยลดเอวแล้วก็ทำให้เอวคอดค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับ 17 นาที ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเวลาสามารถที่จะทำซ้ำอีก 1-2 รอบได้เลยนะคะ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ